สวัสดีครับ นี่นะครับเหรียญหนึ่งบาทนะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับชัดเจนนะครับ ออกแล้วนะครับเริ่มใช้งานแล้วนะครับเป็นเงินทอนที่โลตัส นะเจอสี่เหรียญ แสดงว่าปีพศอื่นสองพันห้าร้อยเหรียญบาทชนิดอื่นปีสองพันห้าร้อยหกสิบ ก็คงจะออกใช้งานเหมือนกันนะครับ เพราะท่านผู้ใด นะที่มีเหรียญ หนึ่งบาทสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะที่เป็นเหรียญใหม่แลกไว้ก็ นะโชคดีนะครับโชคดีจริงๆก็ต้องดีใจด้วยเพราะว่าต่อไปไม่มีเหรียญใหม่รุ่น สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อีกแล้วนะครับ อาจจะหลงบ้างแต่ราคาก็เพิ่มขึ้น แน่นอนแล้วนะครับ นะนี่เป็นการยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะว่าพบ ทั้งหมด นะ สี่เหรียญนะครับ นะเป็นเงินทอน นะ นะว่า นะอยู่ในท้องตลาดจริงๆนะมีการใช้นะครับ นะ นั้นท่านที่ ได้ แลกเก็บเหรียญตามที่แนะนำก็คือ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ไม่ว่าจะเป็นเหรียญหนึ่งบาทห้าบาทสิบบาท นะหรือแม้กระทั่งธนบัตรนะครับ นะ ก็ นะเป็นผู้ที่ โชคดีรับทรัพย์มูลค่าที่เพิ่มขึ้นไปนะครับ นะเพราะฉะนั้นนะก็เหมือนกันปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่เริ่มออกนะครับท่านมีโอกาสก็รีบไปแลกเก็บไว้นะครับ เพราะอีกไม่นานเปลี่ยนแล้วนะครับรเก้าไม่มีนะครับก็คงจะเป็น รัชกาลที่สิบนะฮะ ภายในอีกไม่นานนะครับนะก็คงเป็นไปตามที่ อาจารย์ได้คาดหมายนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ